เลี้ยวกลับแล้วมันเลี้ยวไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันจะล้มมันจะล้ม
น้อยคนเดิมไหมนะ
ไม่รู้เหมือนกันเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าไปเลย
มีคนอยู่บ่ครับ
จ้าโอ้ยจากสิเฮ็ดจังได๋ยังมา
ออกมาน้อง
เก่านี่ล่ะ
ออก
เก่าล่ะครับจำได้อยู่
เออเก่าว่ามันคันเก่านี่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันมาม้างของยายเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ไปม้างของยายทำไมน้อง
ต้องซาเล้งดูค่อยซื้อมาแล้วก็ติดซาเล้งมันเอาของค่อยไปม้างเนี่ย
แล้วคุณไปม้างรถตารถยายเองเหรอ
เออ
ท่อแต่งไปเอาท่อเดิม
เอา
สารพัด
ไปเดี๋ยวผมบ่จับหรอกครับเพราะว่า ป้อมบ่ดีนะขับรถมา
โอ้
รถมันพังไหมหรือว่ายังไง
มันไม่พังหรอกบอกยายนี้ยายซื้อมาวันที่8 มกราคม 67
อืมอืมอืม
ก็อันนั้นมัน
เก่านี่มันก็สิครบ
อันที่จับไปเอาซ่องยานั้นทิ่มกล่องอยู่พุ่นนะ
อยู่นะหันหน้าบ้านนั้นขันนั้นนะ
อ๋อ
เนี่ยอยู่นะในเหียนเนี้ยมุนอุ้ยปุ้ย
รถแบบเดียวกันเนี่ยบอกครับ
เสียงน่าจะดังคักอยู่แล้วดู
คันนั้นมันซื้อ
เอาท่อไปก็ได้ครับเดี๋ยวเอาท่อเดิมใส่
เอาโอเคงั้นนะไปน้องเปลี่ยนท่อเลยพี่ไม่จับหรอก
เอาท่อมาถ้างั้นน่ะไม่ปรับไม่อะไรหรอก
เมื่อวานนี้เขาก็ลองเหรียญเส้นนี้แข่งกัน
แม่น